พี่น้องบัดที่นี่ โอ้ได้เหงื่อค่ะแม่แจ๋วได้เหงื่อหลายตั้งแต่ออกคลิปฟ้อนออกลีลาท่าทางการฟ้อนการล่ำเนาะค่ะ เอาม่วนอยู่เด้ค่ะ กามักม่วนไหมค่ะอันมักม่วนเนาะพี่น้องเนาะจ้ะเราก็ไว้ของเฮากับควรออกกำลังกายแม่แจ๋วสิอัดคลิปยามมื้อแลงคือบอกเนี่ยบ่าย 4บ่าย 5 โมงเนี่ยค่ะ หาหรือเมื่อกับค่ำพอ6 โมงอยู่เด้ อากาศกำลังดีเนาะค่ะ ยุงกับบ่ทันได้หลายปานใด ยุงกับบ่ทันได้หลายปานใดเหียก็ออก <laughs> อัดแล้วแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ จ้าพี่น้องชาวครีเอเตอร์ของเฮาต่างคนก็ต่างมุ่งมา่ปรารถนาอันเดียวกันคือความสำเร็จ ความสำเร็จคือการตอบแทนนะคะและแม่แจ๋วก็ได้เบิ้งวันนี้ได้เบิ้งของคุณตุงแฉ่งแล้วก็แนะนำดีอยู่เด้ค่ะ ให้ไปที่ฟีดเด้อว่าสั่นว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามตัวการ์ตูนก็ดีเว้าได้ก็ดี พิมพ์ก็ดียายขี้ที่ว่าสั่นว่าก็เราสิแตกแสนแตกล้านเราก็บ่ได้เฮ็ดเลิศโมเราก็เฮ็ดจังซี่ แต่เรามีพลังบวกเยอะว่าสั่นว่าเอ้าสิบ่คือแม่แจ๋วอยู่ติแม่แจ๋วก็มีพลังบวกหลาย หลายจนแบ่งปันหมู่ได้เด้ค่ะ เขาสิว่าแม่แจ๋วปัญญาอ่อนปานใดแม่แจ๋วก็บ่ได้ว่าหยังแหมค่ะ ว่าไปโลดบ่เจ็บนะคะ <laughs> บ่เจ็บบ่เดือดร้อน ก็ว่าคนระดับนี้ก็ยังมาเฮ็ดครีเอเตอร์นำเขาอยู่ติพะนะระดับใดล่ะค่ะ ก็สิบ่แม่นระดับครีเอเตอร์นำกันนี่ติ ระดับใดเขาก็เฮ็ดเบิดนั่นล่ะจ้า มันบ่ได้แนวอยากอาย มันบ่ได้แนวไปปล้นไปลักไปโสคน ไปหาขี้ตั๋วคนจังสั่นจังเป็นใจอยากอายเนาะ อันนี้เป็นความดีงามแหมค่ะ มีหยังเขาก็นำเสนอ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย ความจริงเป็นยังไงแล้วก็เปิดให้ดูว่าเราอยู่ยังไง บ้านเราอยู่จังใดค่ะ อากาศเป็นจังใดไปสันตัวเนาะพี่น้องเฮาก็ยังได้พ้อเพื่อน เพื่อนร่วมโลกเลยนะคะ เอากลุ่มทั้ง ยุโรปก็มีเอาอเมริกาก็มีอเมริกาอันแอฟริกาใต้ก็มีคือกันนี่มาเป็นเพื่อนนะคะก็หลายอันหลายแนวผักนอกพี่น้องแม่สาวขอนแก่นละดีใจเนี่ยค่ะแม่แจ๋วนี่ดีใจดีใจมีโมหลายเนาะเพื่อนร่วมโลกไหมคะเขากับพี่ภาษาคือเฮาเขาก็ต้องการพลังบวก ทุกคนต้องการพลังบวกเด้ แต่ซุ่มคิดลบมันก็ต้องการพลังบวกคือกัน แต่ว่าเพิ่นนั่น บ่กล้าคิดบวกแหมคิดลบแหมค่ะ มันเป็น mindset เนาะ mindset คือวิธีคิดค่ะ mindset คือวิธีคิดของไผของมันอันที่เขาเจ้าเว้าอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะซุมื้อนี้เว้าไทยปนอังกฤษเว้าอังกฤษปนไทยก็บ่เป็นอิหยังแต่ว่าอย่าลืมชาติเจ้าของเท่านั้นล่ะเนาะค่ะ ภาษาของเฮาก็จังบ่ลืมก็มีการเทียบเคียงมีการสื่อสาร ภาษาทุกอย่างคือต้องการการสื่อสารเนี่ยค่ะ นอกจากภาษากายแล้วก็เป็นภาษาเสียง ภาษาเว้าเนาะจัง Facebook จังซี้เพิ่นก็ต้องการของจริง ของปลอมเพิ่นก็บ่ต้องการเด้เพิ่นว่า เสียงก็เสียงจริง คันดนตรีก็บ่มีลิขสิทธิ์เพิ่นว่าค่ะ ที่จริงลิขสิทธิ์อันดนตรีใหม่ๆอันผู้ใดก็สร้างเนาะค่ะในด้านศิลปินถ้ามีลิขสิทธิ์นี่ มันเป็นการบล็อกตัวเองเนาะค่ะบ่เผยแพร่เห็นแก่ตัวไง เห็นแก่ตัว สมัยตะกี้เพิ่นบ่มีดอกลิขสิทธิ์นะคะพากันร้องโลดเฮ็ดโลด เดี๋ยวนี้เอาเพลงเจ้าของมาร้องก็ถูกจับค่ะถูกฟ้องถูกร้องปะตัวตานายบ่นายอยู่เด้ค่ะแม่แจ๋วว่านี่ ศิลปินเขาก็ซั่วเขาสิดังซั่วเขาสิร้องเพลงนี้ดังได้ ค่ายเพลงต่างๆนี่ ให้ว่าสัญญาทาสเนาะค่ะเนาะสัญญาทาสสัญญาควายซะแม่แจ๋วเว้าแบบนี้เพราะแม่แจ๋วฮู้จักแม่แจ๋ว ฮู้จักดีปานหยังวันต่อไปคันเว้าเรื่องสัญญานี่เนาะแต่ว่าอันนี้อดีตค่ะ แต่ว่าปัจจุบันแม่แจ๋วบ่ฮู้เพราะว่าเลิกลากันไปโดนแล้ว แต่ว่าถ้ารุ่นเก่าๆแม่แจ๋วก็สามารถถ่ายทอดสู่กันฟังได้ แต่ไม่ว่าให้ใคร เราพูดสังคมทั่วๆไปนะคะเพราะแม่แจ๋วเป็นผู้ปั้นศิลปิน เป็นผู้อยู่เบื้องหลังศิลปินหลายท่านเลยทีเดียว ไม่ว่าจะด้านการสนับสนุนนะคะ หรือด้านการส่งเสริมสนับสนุนกับส่งเสริมอันเดียวกันเนาะ <laughs> ค่ะ เพราะแม่แจ๋วก็ อยู่ในวงการนี้คืออาชีพดั้งเดิมค่ะ อาชีพที่สองคือหมอดู นักพยากรณ์เนาะแม่แจ๋วก็เป็นครูสอนหมอดูค่ะ มีลูกศิษย์ลูกหาหลายทั่วโลก มีอยู่ทุกประเทศนะคะ แต่ว่าแม่แจ๋วก็พอมาศึกษาพุทธวจนะแม่แจ๋วทิ้งเลย ก็ไม่ทิ้งซะทีเดียว แต่เราดูให้เราก็ต้องพูดพุทธวจนะอยู่ค่ะก็ยังมีเพื่อนฝูงหรือว่าลูกหลานหรือว่าญาติพี่น้องหรือว่าคนรู้จักนะคะ ต้องการการแนะนำแม่แจ๋วก็สามารถบอกได้เฮ็ดได้คือกันจ้าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้เฮามีอานาปานสติคือลมหายใจเข้าลมหายใจออก กายคตาสติมีสติอยู่กับกายเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นการดูแลตัวเองค่ะ รู้สึกว่าสิหันใจบ่อิ่มจั่งซี้เฮาก็ไปหายามาดมค่ะยาดมช่วยได้หลายเด้อค่ะ ยาดมเนี่ยช่วยได้หลายเลยทีเดียว ในเรื่องหอมเย็นนั้นหัวใจชอบ มันสิมีโครงของ อันครูสอนสมุนไพรอยู่บังเอิญตาแต๋วเลาไปเรียนสมุนไพรยายแจ๋วบ่ได้เรียนดอก แต่ว่าลักแหมค่ะลักเอาความรู้เลามาซั้นเดะไปแอบฟัง <laughs> ค่ะ ฝาดรสฝาดนี่ชอบสมานเด้ค่ะรสฝาดนี่ชอบสมานเลยล่ะ สมานแผลสมานแผลลำไส้สมานหยังก็สมานเลยค่ะ รสหวานนี่ซึมซาบเนื้อ รสหวานนี่ซึมซาบเนื้อค่ะ ขาดน้ำตาลรสหวานติซื่นรสนะ เมาเบื่อแก้พิษนะ คันเบื่อคันหยังก็หาแนวสิฮากสิทนมาให้กันกินนะ ดีโลหิตชอบรสขม คันคนป่วยก็ว่าดีอักเสบ ดีบ่มีแรงก็หาแนวขมๆมากิน รสขมอะนะค่ะ ทางลมชอบเผ็ดร้อนเด้ เป็นลมเป็นหยังสิเผ็ดร้อนดีมากเลยรสเผ็ดร้อนก็คงจะพี่น้องรู้จักอยู่ตั่วค่ะ ทั้งยาลมยาดมยาหม่องทั้งข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมกระเทียม เป็นอาหารเป็นยานำ เอ็นอ่อนชอบรสมันจ้ะ มันเอ็นอ่อนก็เอาน้ำมันมานวดเอ็นนวดเส้นนั่นเองเนาะ <laughs> เอาไปจื่อมา เอ็นอ่อนชอบรสมันแล้วบัดนี้ อันหอมเย็นนั้นหัวใจชอบบัดนี้ค่ะ หอมเย็นนั้นหัวใจชอบ เห็นบ่ หันใจบ่อิ่ม สิเป็นลมวิงเวียนหยัง อย่าขาดยาดม ยาดมยาหม่องจ้ะ อย่าสะว่าเด้อว่าผู้เฒ่าถือแต่ยาดม นักกีฬาระดับโลกก็ถือยาดมเด้อค่ะ ดังทั่วโลก เห็นบ่พี่น้อง นั่นตั๊วค่ะ หอมเย็นนั้นหัวใจชอบ เพิ่นว่าเนาะ บัดนี้อันว่าไปอีก แม่แจ๋วคือคิดบ่ได้ออก มื้อใดสิคิดออกสิมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ ก็คุยกับแม่แจ๋วไปจั่งซี้ล่ะ คลิปสตรีม สตรีมแม่แจ๋วก็จะหาความรู้มาพูดค่ะ ก็เข้ามาแหน่ ครีเอเตอร์แหน่จั่งซี้ล่ะ สรุปว่า ภาพบ่มีรูป เขาเจ้าบ่ให้คะแนนพะนะ ได้เห็นนั่นเพจแม่อันหยังเนาะ เพจแม่หน่อยติค่ะ เพิ่นบอกมาเนาะ แม่หน่อยหรืออันยายหน่อยเนาะค่ะ แต่บ้านเฮาให้เกียรติกันเด้ คันมีลูกมีหลานมีลูกมีเต้านี่ก็เป็นแม่เป็นยายไป ก็บ่ได้น่าเกลียดว่าเฒ่าว่าโถเนาะจ้ะ นั่นล่ะ ดีอยู่ แม่แจ๋วถือว่าเป็นครูทุกคนนั่นล่ะ ให้ความรู้ เพราะแม่แจ๋วบ่มีความรู้ในด้านนี้จ้า มื้อนี้เฮาคุยกันส่ำนี้ก่อนเนาะ